สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับกับชาวไร่นา Channel ก็สำหรับคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ถ่ายทำการทำงานของรถ อี เอฟ ยันม่านะครับ อี เอฟ สามเก้าสาม ที ไปแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ ยันม่า อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ นี่ก็จะเป็นยันม่าครับขนาด สามสิบเก้า แรงนะครับ ของยันม่านะครับ ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ สาม สูบนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล สาม สูบแบบ Direct Injection นะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ด้านหน้าครับ ใบมีดดันดินกว้าง หนึ่งเมตร เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ ส่วนยางหน้าจะใช้ยาง แปด นะครับ ขอบ สิบหก ส่วนยางหลังนะครับจะเป็นยาง สิบสองจุดสี่ ขอบ ยี่สิบสี่ นะครับ ยันม่าตัวนี้จะไม่มีระบบ Smart Assist Remote มามาด้วยนะครับ ก็จะมีจะมีแค่ตัว วาย เอ็ม Series นะครับ ห้าสิบเอ็ด กับห้ากับ ห้าสิบเจ็ด แรงม้านะครับ ตัว สามสิบเก้า จะไม่มี จี พี เอส มาด้วยครับ ส่วนด้านซ้ายครับข้างพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นเดินหน้าถอยหลังนะครับ เป็นแบบเกียร์แบบ Magic Synchromesh นะครับ ส่วนด้านล่างฝั่งด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นขับเคลื่อนสองล้อและขับเคลื่อนสี่ล้อครับ ส่วนฝั่งด้านซ้ายครับด้านข้างของคนขับนะครับ ก็จะเป็นตัวเลือกเกียร์ พี ที โอ นะครับ เกียร์ พี ที โอ ก็จะมีอยู่สองระดับนะครับท่านผู้ชมจะมี ห้าร้อยสี่สิบ รอบ แล้วก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ รอบนะครับ ส่วนเบาะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการสั่นสะเทือนนะครับ การกระแทกการสั่นสะเทือน ส่วนด้านหน้าพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นถังน้ำมันครับ รถรุ่นนี้จะจุน้ำมันได้ที่ สามสิบแปด ลิตรนะครับท่านผู้ชม จุน้ำมันได้ สามสิบแปด ลิตร ส่วนพวงมาลัยครับ และระบบการบังคับเลี้ยว จะเป็นแบบ power hydrostatic นะครับ คือใช้ระบบไฮดรอลิกครับในการควบคุมบังคับเลี้ยว ส่วนด้านท้ายครับ หางยก รถยันม่ารุ่นนี้จะยกน้ำหนักได้สูงสุดนะครับ เก้าร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัมนะครับท่านผู้ชม ยกน้ำหนักได้ไม่ถึงตันนะครับ เก้าร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัม ส่วนด้านท้ายก็จะมีไฟท้ายแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับ อย่างละสองดวงครับ ส่วนฝั่งด้านขวาของคนขับนะครับ ก็จะมี control หางยกนะครับ แล้วก็ control ใบมีดดันดินนะครับ จะอยู่ใกล้ๆกันครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นที่เลือกเกียร์นะครับ เกียร์ก็จะมีอยู่สี่เกียร์นะครับ สี่เกียร์หลัก แปดเกียร์เดินหน้า แปดเกียร์ถอยหลังครับ ส่วนด้านล่างครับ ด้านล่างก็จะเป็นที่ล็อกเฟืองท้ายนะครับ เพื่อเพิ่มแรงฉุดให้กับรถครับ ส่วนเบรกกับก็คันเร่งก็อยู่ตำแหน่งปกติครับทั่วไปของแทรกเตอร์ครับ ส่วนด้านข้างพวงมาลัยฝั่งขวานะครับ ก็จะเป็นโหมดครับเลือกเร็วช้าครับ ตัวนี้ฐานล้อนะครับ ฐานล้อจะกว้างหนึ่งเมตรสี่สิบสามเซนติเมตร ส่วนน้ำหนักตัวรถนะครับ น้ำหนักตัวรถไม่รวมใบมีดดันดินนะครับ ตัวนี้จะหนัก หนึ่งพันเก้าสิบ กิโลกรัมนะครับ หนัก หนึ่งพันเก้าสิบ กิโลกรัม ส่วนราคาของยันม่าร์ อี เอฟ สามเก้าสาม ที คันนี้นะครับ ราคาตัวรถพร้อมใบมีดดันดินนะครับ จะอยู่ที่ ห้าแสนสี่พัน บาทนะครับท่านผู้ชม ห้าแสนสี่พัน บาท ส่วนท่านใดสนใจนะครับ อยากจะสอบถามรายละเอียดครับ ว่าใช้เงินดาวน์เท่าไหร่ เงินผ่อนเท่าไหร่ ก็สามารถติดต่อได้ครับกับเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้กับผมเองก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมแล้วยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมครับ ชาวไร่นา Channel ขอบคุณครับ สวัสดีครับ